เต็มร้อยนะเกินร้อยแต่ไม่เคยได้กลับคืนมาแม้เปอร์เซ็นต์หนึ่งไม่ได้เลย แม้ทุกวันนี้แบบคนที่เราแบบว่า ให้เขาทุกอย่างเขายังมาโพสต์เสียดสีเราทุกวันนี้พอเราแย่ขนาดนี้นะยังไม่เห็นใจเลยนะยังมาเหยียบย่ำแบบนี้ก็มีนะ
ทางด้านของหมอเบลญาณบารมีค่ะ ก็มีการออกมาไลฟ์สดนะคะ ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือมีการเปิดดวงค่ะ คือเรื่องนี้ถึงกับพูดไม่ออกนะคะ เขาบอกว่าไพ่เนี่ยไม่เคยโกหกค่ะทำเอาแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อึ้งไปตามๆกันนะคะ หลังจากที่หมอเบลญาณบารมีได้มีการดูดวงให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หมอเบลเขาก็เปิดไพ่ดูดวงตามปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็เหมือนไพ่เนี่ยมันก็ขึ้นมา ซึ่งเขาก็แซวผู้ใหญ่บ้านบอกไพ่ไม่โกหกนะ ไพ่เนี่ยมันฟ้องตลอดเลย อย่างตกกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันจะมี feel ที่แบบว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆ คือวนเวียนวนเวียนกับเรื่องในอดีตนิดนึง แล้วไพ่ขึ้นเตือนผู้ชมบอกว่าอย่าไว้ใจคนมากมันเลยเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดในไลฟ์สดนะคะ บอกว่าคือตัวเขาเนี่ยช่วยเหลือคนมาเยอะ คือบางคนได้บ้านได้รถได้ชื่อเสียง แต่ถามว่าโกรธไหมก็ไม่ได้โกรธนะ แค่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราเองก็ไม่เหลือใครเหล่านั้นเลยที่เราช่วยเอาไว้ คนที่เราเคยช่วยเขาจากคนไม่มีอะไรเลย บ้านยากลำบากมาก เอามาอยู่ด้วยเอามาสอนอ่ะเขาก็น่าจะมีโอกาสที่เติบโตขึ้นอีกนะคะ ก็เลยป้อนข้อมูลให้ด้วยความที่ให้ใจเต็มร้อย ไว้ใจมีเท่าไหร่ให้หมดเลย กลับกลายเป็นว่าพอคนที่เราอบรมดูแลที่เราสั่งสอนพอที่เราช่วยเขาเนี่ยเติบโตขึ้นปุ๊บเขาก็พร้อมที่จะทิ้งเราทันทีค่ะ ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็เลยออกมาระบายความรู้สึกในใจเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ไพ่ขึ้นมาเตือนจริงๆยังคงขึ้นเตือนอยู่นะ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่า อย่างที่พูดว่าช่วยเหลือคนมาเยอะจนเขาได้บ้านได้รถได้ชื่อได้เสียงได้อะไรหมดแต่ว่าเราไม่เคยคิดจะไปโกรธเขานะแต่ว่าแค่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือไม่เหลือใครเหล่านั้นเลยที่เราแบบว่าช่วยเหลือเขาอะไรเนี้ยแบบทำให้เขาแบบมีชื่อเสียงมีเงินมีทองมีจากไม่จากคนไม่มีอะไรนะพี่เบลคุณเบลคือแบบจากคนที่แบบบ้านยากลำบากมากเราเอามาอยู่ด้วยแล้วเราก็มองว่าเขาน่าจะมีโอกาสที่จะเติบโตได้เราก็ป้อนข้อมูลความไว้ใจอ่ะ ฉันมีวิชาร้อยฉันก็ให้ไปเลย ร้อยเลยแล้ว
เข้าใจเข้าใจหมด
พอเขาเติบโตปุ๊บเขาก็พร้อมที่จะทิ้งเราทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่
ไม่ใช่แค่คนเดียวทุกคนเบลคือมันเป็นแทบทุกคนเลย